ดีค่ะ JK โนนำเสนอบ้านสร้างใหม่ให้ชมนะคะ ท่านใดกำลังมองหาซื้อบ้านสร้างใหม่นะคะ เสร็จเลยค่ะ ไม่ต้องสร้างไม่ต้องคุมงานกันให้เหนื่อยนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ อยู่บนเนื้อที่ขนาด หกสิบ ตารางวาค่ะ ตัวบ้านมี สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ และ หนึ่ง ห้องครัวนะคะ ตั้งอยู่ตำบลพุทรา อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท ราคานี้พร้อมยื่นกู้ให้ด้วยนะคะ มีเงินทอนค่ะทุกท่าน แถมปั๊มน้ำและถังเก็บน้ำ ห้าร้อย ลิตรนะคะ บ้านสวยน่าอยู่ค่ะ อยู่ใกล้กับโรงเรียนนะคะ อยู่ห่างตัวเมืองใช้เวลาเดินทางประมาณ สิบห้า นาที อยู่ใกล้เซฟวัน อยู่ใกล้เดอะมอลล์ อยู่ใกล้ถนนบายพาส อยู่ใกล้ถนนมิตรภาพนะคะ มีเพื่อนบ้านค่ะ อากาศดีมากๆเลยนะคะ วิวบึงด้วยนะคะ ทุกท่านเห็นบึงแบบชัดเจนเลยนะคะ มีลมพัดอากาศเย็นสบายค่ะ ตลอดทั้งวันเลยนะคะ ท่านใดถูกใจหรือว่าสนใจบ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้นะคะ ท่านติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเลย นัดหมายวันเวลาและไปดูพื้นที่จริงกันได้ด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน ในวันนี้ JK โนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ